Good morning student. เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งมาพบกับคุณครูนะครับ คุณครูพีทเรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2021 นะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้สมุดนะครับในการเรียน เมื่อนักเรียนนำสมุดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำการเขียนวันที่ Monday 19 July 2021 นะครับในวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2021 นะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนขีดเส้นใต้ และขึ้นหัวข้อเลยครับ การใช้ this และ that นะครับ This และ that คืออะไร วันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ This แปลว่า นี่ ใช้สำหรับบอกระยะสิ่งของที่อยู่ใกล้นะครับ สิ่งของที่อยู่ใกล้ๆมือเราอยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับ ก็คือใช้คำว่า this นะครับ ต่อไปนะครับ That แปลว่า นั่น โน้นนะครับ ใช้สำหรับบอกระยะสิ่งของที่อยู่ไกล เช่นสิ่งของที่ไม่ได้อยู่ในมือเรา หรืออยู่ห่างจากตัวเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ตัวอย่างประโยคนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ ก็คือเช่นคำว่า This is a pen. This is a pen นะครับ ก็คือนี่คือปากกานะครับนี่ตัวอย่างนะครับที่คุณครูถือนะครับ ก็คือถือไว้ในมืออยู่ใกล้ๆตัวครูนะครับ จะใช้คำว่า this นะครับ This is a pen นี่คือปากกานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือ That is a pencil. That is a pencil แปลว่า นั่นคือดินสอนะครับ ก็คือการที่นั่นคือการชี้ออกไปนะครับ นู่นอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ That is a pencil ก็คือนู่นนั่นคือดินสอนะครับ ซึ่งจะบอกได้ว่าดินสอเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเรานั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างประโยคโอเคนะครับ เมื่อนักเรียนจดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำตามวิธีการทำหรือการส่งงานตามนี้เลยนะครับ คือ 1 นักเรียนต้องจดบันทึกลงในสมุดนะครับ พร้อมกับระบุชื่อ 2. อัพภาพการทำงานนะครับ ภาพของงานในสมุดเนี่ยลงในอัลบั้มไลน์ในกลุ่มไลน์ของห้องตนเองด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถไลน์ส่วนตัว โทรศัพท์โดยตรงหรือสอบถามในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ